ครับตอนนี้เราจะมาที่สวนสัตว์บางปลาม้านะ วันนี้คนมาทำคอนเทนต์เพื่อนก็คือน้องของผมนะทุกคนสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะ อันนี้คือเข้าชมฟรีนะทุกคน เราจะมาซื้ออาหารสัตว์กันก่อน ไป ขอตะกร้าค่ะ
ถามราคาก่อนถามราคาก่อน
และมาเลือกกันนะ
ขายยังไง
20 ทุกอย่าง
ครับ
เอาคนละสามอย่างแล้วกันนะ
เอา
แม่
คนละสามอย่าง
ย่างถ้าคนละฝาอย่างอันนึงเราก็คือได้ฝา
มาดูกันนะ อันนี้ ผมจะเอาเป็นข้าวโพดนะทุกคนจะไปให้
คนละสามใบเอาไป
วัววาตุซี่
คนละสามใบ
ก็
อีกสองใบอ่ะ
มาทุกคนต้องจ่ายเงินก่อน
แบ่งกันแบ่งกัน
จ่ายเงินก่อนนะทุกคนปะ นี่ครับ
เอาอาหารปลาเพิ่มดีกว่า เพื่อพี่
ตอนนี้เราก็เลือกกันแล้วนะทุกคน
มันลื่นมันจะไม่ใช่เรียบมันลื่น
3 อันนะทุกคนคนละ3 เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปให้อาหารลูก
เราจะลองไปตรงกรงอะไรก่อนก็ได้นะให้น้องผมเลือกเลือกอะไร กรงอะไร
เอาเรียก
ปลา
กรงปลานะทุกคนปลาอันนี้
ไปกัน
ปลามันเรียกเป็นกรงเหรอฮะ
ปลามาเรียกบ่อ ทุกคน กรงปลานะทุกคน อันนี้จะเป็นปลาทับทิมนะคะทุกคน นี่อย่าเทเยอะอย่าเทเยอะ
เทหมดนั่นแหละ
การสะบัดแล้วก็ไม่เท่ากับ อย่าเพิ่งกินพี่คิดออกแล้ว
เทไปไกลหน่อยก็ได้
ตรงนี้แล้วเราก็ค่อยๆหยิบวางช่วยกัน มาให้กันนะปลาถ่ายข้างใน นี่จะเป็นแบบปลาคาร์ฟข้างในนะทุกคน
คนเราเทหมดเลยดีกว่าไหม
เอาเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะเทนะ
หนึ่ง
1 2 3นี่
สองสาม ปลาครับ
และอันนี้จะเป็นกรงชะมดนะทุกคนเดี๋ยวไปดูป้ายข้างหน้ากัน ไม่รู้นะทุกคนว่าใช่หรือเปล่า
ไปนี้ดีกว่าว่ายไก่
ทุกคนไม่ใช่ชะมดนะทุกคนขอโทษครับอันนี้จะเป็นอีเห็นข้างลายนะทุกคน
ที่เห็นข้างลายก็คือชะมดนั่นแหละ
อันนี้ลายนะทุกคน
เลี้ยงมา เลี้ยงมาให้อาหารปลาด้วย
ลายจะเป็นแบบนี้ปะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่กรงวัววาตุซี่นะทุกคนแต่เราจะลองให้มันก่อน
ระวังเอาหมดเลยนะเพียง
เอาหมดเลยครับทุกคน นี่อันนี้มันไม่กินเลย
กินเร็วมาก
มันกินได้หรือเปล่าเพียง
กินได้
โอ้มันฉลาดมันหักไปด้วย
อุ้ย
และที่เหลือก็ให้ลูกเจี๊ยบกับไก่
ลูกเจี๊ยบน่ารักมากเลยนะครับทุกคน
กินอร่อยมากเลย
ต้องก็บอกไหม
ไป
เดี๋ยวไปกันต่อนะทุกคนอ่ะ
เราพาไปดูนะครับ
เราจะไปดูที่กรงหมูแคนะทุกคน
ทุกคนไปที่กองหมูดีกว่านี่
ตอนนี้ น้องผมจะ อยู่ที่กรงหมูแล้วนะทุกคนกรงหมูก็ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ ค่อยๆให้กิน นี่ครับเดี๋ยวจะให้น้องรออยู่
ให้ตอนกันบ้าง
ตรงตอนรอเดี๋ยวผมจะให้น้องรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะทุกคนอันนี้จะเป็นกรงม้านะครับส่วนไก่ข้างล่างก็จะเป็นเรียกว่าไก่งวงนะทุกคนเราจะให้แครอทม้านะทุกคนประมาณนี้
อืม
นี่ครับฟันม้า
ให้ตัวนี้ด้วยระวังมันกัดนะ
อันนี้
เตะเข้าไป
ก็มาอยู่ที่กรงเต่าเนาะทุกคนเต่าจะมีสองกรงเดี๋ยวผมจะมากรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้
เราก็มาถึง
เราก็จะมาถึงกรงของ
กรง คาปิบาระ
ตัว อะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ไม่ใช่คาปิบาร่านะ
ตัวอ้นอย่าไปจับเดี๋ยวมันจะกัดเห็นไหม
นับอยู่นะทุกคน
เพียงมันคือคาปิบาระไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
กินไหม
หมู
มันไม่กิน
ไปเพียงไปที่อื่นเถอะ
เพราะไม่กินไง
มันอิ่มมากแล้วนะอย่าเอานิ้วเข้าไป
ไปเพียง
ไปกันต่อนะทุกคน
คง
ไปกันต่อมา
ไปให้อาหารลิงกันทุกคน
อย่ามี ทุกคนมีเดี๋ยวมาตามมาที่ลิงนะทุกคน ตอนแรกจะเป็น ลิงจิปาซี
นี่ใส่นี่
ชื่อ
นี่ช่องให้อาหารอยู่นี่
อุรังอุตัง อันนี้คือลิงที่ชื่อมาริโอแต่เป็นอุรังอุตังเพศผู้นะทุกคน
แค่นี้ที่ให้อาหาร
ใส่ไปในนี้ ได้ไหมครับ ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้เนี่ย
จุดจำหน่ายอาหารลิงอยู่นั่น
เดี๋ยวมันจะท้องเสีย
ซื้ออาหารลิงไหมอ่ะ
อาหารลิง
นี่อะไรนะ
อาหารลิงเป๊ะ ที่กรงเต่าสองสีนะทุกคนไม่ใช่แบบตัวนึงมีสองสีนะคนละสีเดี๋ยวไปกันต่อ พี่อยากให้นะ นี่ครับประมาณนี้
หมดแล้ว
ตัวนี้นะทุกคน มีลูกเต่าด้วยทุกคน ผมจำได้ลิงสองตัว
แต่น่ารัก
แต่ตัวไม่รู้นะว่าอยู่ไหน
เพียงในบอกว่าห้ามให้ไง
ก็เพราะว่าพี่ให้ไว้อ๋อน้องหมดอยู่แล้ว
ถือให้มันแน่นๆดิ ฝีมือของเราเสือโรนัลโด
อันนี้ เสือตัวนี้จะ
นักบอลที่เก่งที่สุดในโลก
คอนเทนต์ที่พัง อันนี้จะเป็นเสือดาวนะทุกคนชื่อโรนัลโดนะเป็นเพศผู้ นะทุกคนนี่จะอยู่ข้างๆกับเสืออีกตัวที่เราเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้ ตรงนั้นครับทุกคน
ไป
ไปกันทุกคน เราจะมาต่อกันที่กรงเสือดำนะทุกคนชื่อถั่วดำไปดูกัน ตรงนั้นทุกคน ตรงนั้นนะทุกคนไป
เสือ
มานี้นะทุกคน
เป็นเสือดำไม่พอยังจะชื่อถั่วดำอีก
มาทุกคน ต่อไปจะเป็นเสือดาวชื่อหอยนะทุกคน นั่งอยู่บนนั้นครับทุกคน
ทุกคนรู้ไหมเมื่อกี้มันแยกเซลใส่เราด้วย
อย่า มันอาจจะเครียดอยู่ ดูตาม ยิ่งมันเห็นเด็กมันยิ่งชอบ ไป
ทุกคน นี่คือนักบอลสุดฝีมือของเราเสือโรนัลโด
อันนี้ เสือตัวนี้จะ
นักบอลที่เก่งที่สุดในโลก
คอนเทนต์ที่พัง อันนี้จะเป็นเสือดาวนะทุกคนชื่อโรนัลโดนะเป็นเพศผู้ นะทุกคนนี่จะอยู่ข้างๆกับเสืออีกตัวที่เราเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้ ตรงนั้นครับทุกคน
ไป
ไปกันทุกคน
อ๋อนี่เขาเอารูปมาใส่แล้วเพียง
ฮะ
ที่แรกเนี่ยเขาเอารูปมาใส่แล้ว
ไปค่ะอันนี้จะเป็นรูปเสือดาวนะทุกคน
อย่าไปใกล้มันกัดนะ
สองตัว
ชื่อสายฟ้ากับพายุ
ชื่อสายฟ้ากับพายุนะทุกคน
นี่ไงสายฟ้านี่สายฟ้า
ตัวทีมจับนะครับเนี่ยเขาว่ากรุณาและแอลกอฮอล์ก่อนและหลังสัมผัสสัตว์
ห้าม ห้าม ห้าม
นี้จะเป็นสิงโตเพศผู้นะทุกคนชื่อสีหมอก ตัวนี้นะทุกคน นี่ปลอกคอ ประมาณนี้ เดินไปมาอยู่หน้ากรง ไปทุกคน